สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับ ในวันนี้ก็ผมอยู่ที่เบนซ์ BKK วิภาวดี ใน EP นี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับสำหรับคันนี้ก็ได้ทำการวิเคราะห์ปัญหาเปลี่ยนกล่องเครื่องยนต์และชุดสายไฟเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกอาการหนึ่งนะครับที่ลูกค้าแจ้งเป็นไฟรูปกุญแจโชว์ที่หน้าปัดสำหรับสาเหตุนี้ก็เกิดจากถ่านรีโมทอ่อนนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้ากัน ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่รีโมทกุญแจนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าได้ใส่ซองหนังไว้ คันนี้เป็นรุ่น C350e นะครับ Plug-in Hybrid W205 รูปทรงของรีโมทกุญแจก็จะเป็นลักษณะรูปน้ำเต้านะครับ กรณีที่ลูกค้าใส่ซองหนังไว้ไม่ต้องถอดซองหนังออกนะครับ ให้เราสังเกตที่สลักด้านบนของกุญแจนะครับ ใช้ปลายเล็บนะครับ ดันสลักแล้วสไลด์ไส้กุญแจขึ้น จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ไส้กุญแจได้ออกมาพร้อมกับซองหนังเรียบร้อย ต่อไปให้เรามองในร่องของไส้กุญแจนะครับ หันปุ่มรีโมทกุญแจเข้าหาตัวร่องฝั่งซ้ายสุดด้านบนของรีโมทกุญแจ ให้เอาไส้กุญแจแทงลงไปนะครับ แทงลงไปลักษณะนี้ไม่ต้องทำการงัดใด ๆ เมื่อไส้กุญแจแทงไปกดสลักฝาครอบจะเด้งออกโดยทันทีนะครับ พอฝาครอบหลุดเราก็จะเจอกับถ่านรีโมท ลักษณะของเบ้าถ่านจะเป็นลักษณะเยื้องศูนย์นะครับ ให้ทำการเคาะกับฝ่ามือเบาๆเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องใช้ไขควงแบนหรืออุปกรณ์ใด ๆ ในการงัดให้ถ่านออกมาครับ ทีนี้มาดูที่ถ่านกันนะครับ เป็นถ่าน 3 โวลต์ รหัส CR 2025สำหรับคันนี้ลูกค้าขอเบิกอะไหล่ศูนย์แท้นะครับ ของแท้ศูนย์แพ็คหนึ่งก็จะมี 2 ก้อน เป็นของวาต้าแบรนด์เยอรมันนะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้กับลูกค้า 1 ก้อน อีก 1 ก้อนเราก็จะคืนให้กับลูกค้าไว้ใช้ในครั้งถัดไป ส่วนวิธีการใส่ก็ย้อนตามขั้นตอนการถอดนะครับ พอเราใส่ก้อนใหม่เรียบร้อย ก็มาดูฝาหลังกัน ฝาหลังก็จะมีติ่งสลักด้านล่างนะครับ ให้ใส่ฝาหลังไปลักษณะนี้นะครับ เอาติ่งสลักด้านล่างใส่ลงไปก่อน พอสลักด้านล่างลงล็อก เราก็กดด้านบนของสลักฝาหลังนะครับ พอฝาหลังเรียบร้อย เราก็ใส่ไส้กุญแจเข้ากับรีโมทกุญแจนะครับ เหมือนขั้นตอนแรกที่เราถอดออกมา เสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่านรีโมท ทีนี้เดี๋ยวมาทำการทดสอบกันนะครับ หลังเปลี่ยนถ่านเรียบร้อย ใช้ได้ปกตินะครับสำหรับล็อกรถและปลดล็อก ต่อไปมาดูที่หน้าปัดนะครับ จากตอนแรกที่ลูกค้าแจ้งมาจะเป็นไฟรีโมทกุญแจโชว์หน้าปัด เราจะเข้าไปดูที่ message นะครับ ว่ายังโชว์อยู่หรือไม่ นี่นะครับ message เป็น0นะครับ แสดงว่าอาการหายเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเนื้อหาเล็กๆ น้อยๆ นะครับสำหรับ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid W205 สำหรับลูกค้า Mercedes-Benz ที่ต้องการเข้า service หรือต้องการตรวจเช็คปัญหาอื่นๆ ต่างๆ ทุกอย่างนะครับของ Mercedes-Benz ทุกรุ่น สามารถติดต่อที่ Benz BKK วิภาวดีได้นะครับ ที่นี่เรามีทีมงานที่รับจบทุกปัญหา แก้ตรงจุดไม่บานปลายนะครับ ทีมงาน service เราจะเป็นเฉพาะทางของ Mercedes-Benz Thailand ตรงนี้ก็ฝากไว้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ